ตอนนี้เราต้องฟาร์ม Miner Dream รัวๆนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เอาสัก 10 อันนะแล้วไปทำที่นั่นน่ะ แต่ว่าตอนนี้เรายังขาด redstone อยู่นะครับ ต้องฟาร์ม redstone ให้ได้เยอะที่สุด มีตัวอะไรฆ่าแล้ว drop redstone ป่าวะเหมือนผมจำได้ว่าคุ้นๆเลย โอ้จะบ้าตาย ผมน่าจะเอาถังลาวามาหน่อยนะ แบบพอเจอมดปุ๊บกูก็เทลาวาแม่งลงตายให้หมด โอเค เยี่ยม อันนี้แม่งมดชัวร์ชัดเลย โอ้ shit โอ้ฆ่าไม่ได้ด้วย โอเค จริงๆมันใช้มือเปล่าก็ได้นะ แล้วกูจะใช้ดาบทำไมวะ โอเค ไม่ได้อย่างงี้ของจริง หิวข้าวนะ ไม่กินข้าวเลยตั้งแต่เช้านะตื่นมา เดี๋ยวจะไปกินนะครับ นี่ก็เล่นมาหลาย part พอสมควรนะ 7-8 part ได้มั้งเนี่ย ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ากี่ part นะครับ โอเคแล้วการใช้ครั้งนี้ไม่ค่อยคุ้มเลยนะครับ ไม่ค่อยได้แร่ดีๆเท่าไหร่ แถมไม่ค่อยเจอ มันไม่เจอทางไปถ้ำต่อด้วย โอ้ เบื่อจุงเบยใช้นี่ก็ได้อะให้มันลดเร็วอะไม่เอาตายเพราะมดแล้วเนี่ยมึงจะขวางกูทำไมเรา ไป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 มานี่มา มานี่มา ดาบก็ได้มาเฮ้ยไม่ใช่ผู้หญิงหมายถึงไอ้พวกนี้มาเข้าไป ผู้หญิงนั่นกันนะ โอ้ shit มดนี่มึงกวนตีนกูเหรอตัวเล็กนิดเดียวแม่งตีซะแรงเลย ตีสน็อกแบ็กเลย โอ้โหแม่งเกิดเต็มเลยครับ น่าจะเป็นเพราะว่าไฟมัน ความสว่างมันไม่พอหรือเปล่า เจอบล็อกพิเศษตรงนั้นด้วย โอ้โอ้โอ้ชิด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 ติดไฟติดไฟติดไฟ โอ้ติดไฟชิบหายแล้วครับ ไม่มีน้ำด้วยโอ้มดมดอีกมดอีกมดอีก โอ้ไฟมันติดเรื่อยๆเลยเหรอ โอ้ ไฟมันติดไม่ดับเลยนะครับ เดี๋ยวไปเอาของก่อน นู่นมี last date บอกอยู่นะ ไม่ไกลไม่ไกล แคคตัสโตป่ะวะ โอ้โตเยี่ยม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  แล้วเดี๋ยวถ้าโตก็เราก็ขุดออกก่อนแล้วกัน เอาชั้นสองออก เอ้า ชิบหายบล็อกแคคตัสมันอ๋อใช่ใช่ใช่ โอ้โง่ฟรีเลย โง่ฟรีเลยครับเสียไป2อัน บล็อกแคคตัสมันสามารถทำลายบล็อกอื่นได้ครับ ลืมไงกูลืม เอาดาบลงไปสักอันกับ อาหารครึ่งหนึ่งเพราะว่าอาหารก็จะหมดแล้วเหมือนกันนะข้างล่าง โอเคอาร์เซ7 เมตร อันนี้กูไม่ได้เอาที่ขุดออกมาเลยนี่หว่า ใกล้ๆใกล้ๆอยู่แค่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ ไม่ใกล้เท่าไหร่นะเนี่ย เผู้หญิงวาร์ปมาแล้วนะครับ นี่มันอยู่ตรงข้างๆเนี่ย กูจะไปยังไง ไปยังไงวะ ตอนนั้นกูไปยังไงวะเนี่ย ไม่ใช่อ่ะ แล้วก็ไม่ได้เอาที่ขุดมาด้วยไง ทำไมไม่เอาที่ขุดมา นี่ป่าวะ ใช่นะ มันน่าจะไปทะลุได้ไม่ใช่เหรอ นี่หรือเปล่า เออนี่ไงนี่ไงนี่ไง ใช่ป่าวะ ใช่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  ใช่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  โอ้ชัดเลย ดินแดนกว้างไกล กว้างกว่าโอ้ไม่เอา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 อย่ามาทำติดไฟอีกนะ ฆ่าดิฆ่ามัน ไม่เอา มันตายยังโอเคตายแล้วใช่ไหม นี่ต่อ เยี่ยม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  โอ้เลเวลลดไปเยอะเลยอ่ะ ตอนนั้นเวล36ได้กลับมาเหลือเวล6เนี่ยนะ โคตรแย่ โอ้โหหมวก รองเท้าอ่ะอ๋อนี่โอเคเยี่ยม นึกว่าจะแบบหาย ไปลุยกันต่อ อันนี้แม่งบล็อกอะไรวะ เออดีไปไป น่าจะขึ้นมาไม่ได้นะ
You're so cute.
โอเคของจริงครับ ว้าว โอ้ ของจริงผสมของปลอม ชิบหาย จะบ้าตาย ต้องลงไปไฟใช่ไหม ไปเลย เอาเลย มึงเอาเลย มึงเอาเลย มาเลย ว้าว โอเค แล้วมันตันแค่นี้วะ ได้บล็อกทองฟรีเฉย อยู่ดีก็ได้ คืออะไรวะ โอ้ เซ็งเลยนะครับ มันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ ไม่เหมือนไอตอนที่เราระเบิดครั้งแรกตอนนั้น เล่นได้เยอะมากของครั้งแรก ช่างมันนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะเก็บ ตอนนี้ผมจะพยายามฟาร์มให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ฟาร์ม redstone นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะทำ miner รัวๆ แล้วเดี๋ยวก็จะฟาร์ม cactus แล้วก็ gunpowder อันนี้ gunpowder คงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ ต้องออกไป fight ตอนกลางคืนหา creeper ไม่ก็ดันๆเอานะครับ โอเค เดี๋ยวผมขึ้นบ้านก่อน ทางขึ้นมันอยู่ไหนอ่ะ น่าจะออกจากตรงนี้ก่อน แล้วก็ หา gravel เยอะๆอยู่ตรงไหนวะ นี่ตรงนี้ปะ นี่ตรงนี้บ้านเราเอง นี่ก็เป็นหลุมตรงนี้ โอเค นี่เป็น part สุดท้ายของอาทิตย์นี้ใช่ไหม แล้วเราลงไง โอเค นี่ เยี่ยม ขึ้นบ้านได้สักที เอาจริงๆตรงนี้นี่แม่งก็ขุดทะลุไปได้เลยนะ ขุดตรงนี้ด้านล่างไป ก็จะไปเจอกับศพเราตรงนู้นนะ ใช่เลย ช่างมัน โอ้ นี่ไง แม่ง อย่างนี้ก็ได้เลย ตรงไหนอะ ทำไมตรงนี้มันวักผิด นะฮะ เยี่ยม อ๋อ เพราะว่าไอ้บล็อกนั้นมันมา ช่างมันนะครับ ของมัน โอเค กล่องเต็มใช่ไหม ก็ได้ จัดให้เขาหน่อย ก็ต้องขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ก็สำหรับ part นี้ก็เดี๋ยวเตรียมจบกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพยายามรีบฟาร์มของให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เดี๋ยวเอา amethyst มาทำอาวุธด้วย แล้วก็เราก็จะรีบไปที่ Mining Dimension นะครับ แล้วก็จะไประเบิด เอา Mining Dreamer ระเบิดรัวๆ เพื่อฟาร์มแร่ของที่นั่นนะครับ แล้วเราก็จะรีบกลับมา craft อาวุธให้โหดนะครับ คือที่นั่นน่าจะสู้ยากนะครับ เพราะจากดูจากแมลงนะครับ เยอะมาก โอ้ นี้ รู้จักแมลงนะครับ ซึ่งเยอะมากนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีแบบบอสแปลกๆนะครับ คือมันจะในต่างโลกเนี่ยมันจะมีสัตว์แปลกๆที่ไม่มีในโลกนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีบอสด้วยนะครับ ซึ่งสู้ยากเข้าไปอีกนะครับ เพิ่มความมันเข้าไปอีกก็อย่าลืมติดตามนะครับ นี่แค่ต้นเกมนะครับ ยังคือเนื้อเรื่องคือ object ต่างๆในเกมนี้ยังมีอีกเยอะอีกมากมายนะครับ ให้ติดตาม เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมติดตาม กดติดตามกันด้วยนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ คอมเมนต์มาได้ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย